ด่วนที่สุด เวียดนามรับมือไต้ฝุ่นคาจิกิ รุนแรงเทียบเท่าเฮอริเคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เวียดนามเตรียมพร้อมรับมือพายุไต้ฝุ่นคาจิกิ ที่รุนแรงเทียบเท่าเฮอริเคนระดับ 2 โดยอพยพประชาชนมากกว่า 500,000 คน พร้อมทั้งปิดโรงเรียน สนามบิน สำหรับมื้อนี้นะครับ มื้อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ สำนักข่าวเวียดนามนิวส์นะครับ รายงานว่าเวียดนามตั้งรับพายุไต้ฝุ่นคาจิกินะครับอย่างเต็มที่ ทั้งปิดโรงเรียน ปิดสนามบิน แล้วก็อพยพประชาชน 586,000 คน ออกจากพื้นที่เส้นทางพายุทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จะทำให้เกิดลมกระโชกแรง และก็สตอร์มเซิร์ฟนะครับ หรือคลื่นพายุหนุนซัดฝั่งนะครับ สำนักพยากรณ์อากาศแห่งชาติของเวียดนามนะครับ เพิ่นก็ได้รายงานว่าความรุนแรงของพายุคาจิกิเฮ็ดให้ต้นไม้ล้มนะครับ แล้วก็เกิดฝนตกหนักที่ไหหนานนะครับ หรือเกาะไหหลำนะครับของประเทศจีน เมื่อวันอาทิตย์ก่อนมุ่งหน้ามาอ่าวตังเจียนะครับ อ่าวตังเจียด้วยความเร็วลม 166 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันเทียบเท่ากับพายุเฮอริเคนของแอตแลนติกระดับ 2 พู้นเด้อครับพี่น้อง ทางการเวียดนามก็ยังได้สั่งอพยพประชาชนมากกว่า 40,000 คน ออกจากชุมชนชายฝั่งนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ มื้อเช้านี้ก็ห้ามออกมาจากบ้านนะครับ ระหว่างเวลา 5 โมงเช้านะครับ ถึง 6 โมงแลงนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ หรือ 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีของเวียดนามนะครับ ก็ได้เตือนว่าพายุลูกนี้อาจก่อให้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และก็ดินถล่ม โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งราบต่ำนะครับ ของประเทศเวียดนามนะครับ เพิ่นให้ความหมายของพายุคาจิกินะครับ พายุคาจิกิมีความหมายแปลว่า ปลาในวงปลากระโทงนะครับ หรือบ้านเฮานะครับ ก็คือปลากระโทงเทงนะครับ ปลาโทงเทงนะครับ ที่เสนอโดยญี่ปุ่นนะครับ ให้เป็นชื่อพายุหมุนเขตร้อนในรายชื่อลูกที่ 2 นะครับ ให้เป็นพายุหมุนเขตร้อนนะครับ รายชื่อชุดที่ 2 นะครับ ลำที่ 19 และเป็นไต้ฝุ่นลูกที่ 5 ที่พัดเข้าเวียดนามในปีนี้นะครับ ที่ยังเป็นพายุที่กำลังแรงสูงสุด ที่จะยังคงความรุนแรงในขณะที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งนะครับ ซึ่งแถลงการณ์เตือนของรัฐบาล เพิ่นก็ระบุไว้ว่าเป็นพายุเคลื่อนตัวเร็ว และก็อันตรายอย่างยิ่งนะครับ พื้นที่ที่ถูกเฝ้าระวังคือจังหวัด ทันฮวานะครับ กับจังหวัดเหงะอานนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดอยู่ห่างจากกรุงฮานอยประมาณ 166 กิโลเมตรนะครับ ทางการเวียดนามยังเปรียบเทียบพายุลูกนี้กับพายุยางินะครับ ที่มีความรุนแรงเทียบเท่าเฮอริเคนระดับ 4 ที่พัดถล่มภูมิภาคเมื่อปีที่แล้วนะครับ เกิดความเสียหายให้แก่โครงสร้างสาธารณูปโภคนะครับ และกะโรงงาน และกะพื้นที่เกษตรของภาคเหนือนะครับ ที่ทำให้ผู้เสียชีวิตหลายนะครับ ปีที่แล้ว 300 คนพู้นนะครับ ส่วนพายุไต้ฝุ่นคาจิกิ แม้กำลังจะบ่รุนแรงเท่านะครับ แต่คาดการณ์ว่าสิเกิดลมกระโชกแรง แล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะครับ นี่คือการเตือนของประเทศเวียดนามนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสร้างคันกั้นนะครับ เพิ่นสร้างคันกั้นไว้หลายอยู่เด้ ประเทศเวียดนามนะครับ เพิ่นก็บอกว่าประชาชนและก็ธุรกิจได้เสริมความหนาแน่นให้ประตูหน้าต่างนะครับ บ้านเรือน ร้านอาหาร และก็โรงแรมนะครับ ต้องวางกระสอบทรายป้องกัน สนามบินสองแห่งปิดทำการนะครับ ก็ยกเลิกเที่ยวบิน ทางการใช้มาตรการป้องกัน รวมถึงห้ามเรือประมงออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดนะครับ สร้างคันกั้นน้ำนะครับ และกำแพงป้องกันน้ำท่วมพร้อมนะครับ ใช้กำลังทหารมากกว่า 300,000 คนพู้นนะครับ ปาด จากกองทัพเรือนะครับ หน่วยยามฝั่งนะครับ แล้วก็กองทัพอากาศ เตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการกู้ภัยนะครับ คาดการณ์ว่าสิมีสตอร์มเซิร์จสูงเมตรกว่าพู้นนะครับ เมตร 50 พู้น ระดับน้ำทะเลในบางพื้นที่อาจสิสูง 3 เมตรถึง 3 เมตร 50 ก็ได้นะครับ นี่คือการเตือนของประเทศเวียดนามนะครับ เฮากลับเข้ามาสู่ประเทศไทยเฮานะครับ พายุลูกนี้นะครับ ถึงแม้จุดศูนย์กลางกำลังสิขึ้นประเทศเวียดนามก็แล้วแต่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ส่งผลต่อประเทศไทยโดยตรงแล้วนะครับ โดยมื้อนี้นะครับ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ อาจสิมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะครับ หรือตกๆหยุดๆตลอดทั้งคืนนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับ จังหวัดที่ควรระวังนะครับ ก็คือจังหวัดริมแม่น้ำโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขง แล้วก็ภาคอีสานทุกจังหวัดนะครับ ให้ระมัดระวัง แล้วก็ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือนะครับ เพราะว่าพายุนะครับ มาช่วงกลางคืนนะครับ เฮาก็ต้องระมัดระวังนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ให้ระวังช่วงนี้นะครับ อย่าสะไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ สิ่งปลูกสร้างอันใดที่บ่มั่นคงแข็งแรงนะครับ อย่าสะไปอยู่ใกล้ อย่าสะออกไปกลางแจ้งนะครับ อาจสิมีฟ้าเหลี่ยมฟ้าผ่าฟ้าแลบได้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้คือกันนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อยู่ที่จุดเสี่ยงนะครับ จุดเสี่ยง จุดศูนย์กลาง บ่ว่าแต่สิเป็นบึงกาฬ นครพนม สกลนคร นี่นะครับ พวกที่ติดแม่น้ำโขงกับพวกที่ได้รับอิทธิพลก่อนหมู่นะครับ ก็ให้ระมัดระวังคืนนี้ด้วยนะครับ อาจสิมีฝนตกรุนแรงนะครับ บ่ว่าอาจจะเป็นลมนะครับ ลมแฮงก็ได้นะครับ ให้เตรียมความพร้อมไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นไฟสอก ไฟฉาย หัวไฟก็แล้วกันนะครับ เทียนนะครับ สำคัญคือกัน โทรศัพท์ให้ชาร์จแบตไว้ให้เต็มตลอดเวลานะครับ คันหาไฟดับนะครับ เกิดเหตุฉุกเฉิน เฮาก็จะได้ติดต่อประสานงานหน่วยงานของรัฐได้นะครับ ส่วนนะครับ ส่วนจุดอพยพที่พักพิงนะครับ ก็หากเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ให้ติดตามข่าวไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าแต่ละทุกจังหวัดนะครับ ผู้ว่าหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะครับ ได้เตรียมพร้อมป้องกันไว้ทุกจังหวัดทุกจุดทุกหน่วยงาน เตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับมือพายุลูกนี้นะครับ แต่จั่งใดก็ตามนะครับ บ่ต้องวิตกกังวล บ่ต้องตื่นตระหนกนะครับ อันนี้คือเพิ่นเว้ามา เพิ่นชี้แจงมา คือให้เตรียมรับมือนะครับ ป้องกันไว้นะครับ บ่แม่นว่าให้ตื่นตระหนกนะครับ มันอาจสิบ่เกิดรุนแรงก็ได้ เพราะว่าสั่วสิมาฮอดประเทศไทย บ่ฮู้มันสิเป็นโซนร้อน หรือสิเป็นดีเปรสชัน หรือสิเป็นหย่อมกดอากาศต่ำ ก็แล้ว เฮาบ่ฮู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้คือเฮ็ดเตรียมความพร้อมไว้ซื่อๆนะครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอันใดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือตั้งสตินะครับ ตั้งสติ แล้วก็โทรประสานงานหน่วยงานราชการนะครับ ถ้าบ่รู้หน่วยงานราชการนะครับ ติดต่อผู้ใหญ่บ้านทันทีนะครับ เพราะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สิได้ประสานต่อหน่วยงานทางราชการต่อไปนะครับ เอา ถ้าเฮามีความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในพายุลูกนี้ เฮาก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ